นี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้นะครับว่าคําว่าพูดแบบไหนนะครับเข้าข่ายความผิดทางกฎหมายติดตามได้นะครับสารากฎหมายเข้าใจง่ายใน3นาทีกับอายการแผ่นดินความผิดฐานหมิ่นประมาทครับ ในยุคปัจจุบันนะคะสื่อออนไลน์เนียมีความสําคัญมากค่ะซึ่งเราสามารถจะโพสข้อความทางสังคมออนไลน์เนี่ยอย่างแพร่หลายแล้วก็อย่างเสรีวันนี้เรามาดูนะคะว่ามีความผิดอาญาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงก็คือความผิดฐานหมิ่นประมาทความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา3 2 6สองหกกำหนดไว้ว่าผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3โดยประการที่น่าจะทําให้ บุคคลนั้นได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมินถูกเกียิชังการกระทําความผิดนั้นเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทซึ่งความผิดฐานหมินประมาทเนี่ยเรามาดูกันก่อนนะคะว่าการใส่ความเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรใส่ความเนี่ยก็คือเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงหรือเป็นการแสดงความคิดเห็นต่อบุคคลอื่นหรือว่ากล่าวหลายใส่บุคคลอื่นนั่นเองนะคะ ถ้ากล่าวไร้สมุคคลอื่นทําให้บุคคลอื่นเนี่ยถูกลดคุณค่า,าถูกดูหมิน่นถูกเกียดชังทําให้เสียหายเนี่ยเ,เป็นการกระทําความผิดฐานหมิ่นประมาทละอย่างเช่นเราไปทานร้านอาหารแล้วเรารู้สึกว่า,เ,าเราไม่ชอบร้านนี้เลยเราไปโพสต์ลงในสื่ออ,ออนไลน์บอกว่าร้านอาหารดังกล่าวเนี่ยไม่สะอาดแล้วก็ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยการเราไปโพสด,ดังกล่าวเนี่ยจะทําให ร้านอาหารได้รับผลกระทบก็คือเขาจะไม่มีลูกค้าแล้วอาจจะปิดกิจการไปได้ไปในที่สุดนะคะ,ะกรณีที่1กรณีที่2ก็คือเราไม่ชอบการกระทําของเพื่อนบ้านเราไปโพสต์ลงใน a c e b o o k เนี่ยบอกว่าเพื่อนบ้านคนนี้เป็นเมียน้อยบุคคลอื่นการกระทําของเราเนี่ยอาจจะทําให้เกิดความเสียหายแก่เพื่อนบ้านเราก็ได้นะคะอันนี้เป็นการใส่ความบุคคลอื่นแล้วเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท ซึ่งความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยจะทําให้เราได้รับโทษจําคุก1ปีหรือปรับ2,000 20, 0บาทและการกระทําดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นความผิดที่ต้องรับโทษหนักขึ้นถ้าทําให้เกิดการแพร่กระจายหรือเผยแพร่ไปให้คนอื่นได้รับรู้เป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะคะซึ่งจะจําคุก2ปีปรับ2,000 200, 0นบาทค่ะจังนั้นมาใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์กันนะคะ